โอเคให้มาแล้วครับ ยินดีเข้าสู่ต้อนรับ Channel ก่ออิสริโอนะครับ วันนี้ก็จะมา test โมเดล Vtuber จาก Live2D ตัวที่ 2 นะครับ อันนี้ก็ได้จากผลโหวตจากเพื่อนๆมาว่า ขอทำสาวดุนกันหน่อยอ้าวขอเชิญรับชมครับ แปะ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 มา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 สาวดุน เดี๋ยวเนาะ เนาะ มาแล้ว สวัสดีครับ เย้ <laughs> โอเค อันนี้ก็ ยังไม่มีชื่อเลยครับก็ถ้าใคร มีไอเดียก็สามารถส่งชื่อมาให้ได้นะครับยังนึกไม่ออก <laughs> นะครับ เป็นหนุ่มน้อย ใส่แว่นนะครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่มีชื่อนะ <laughs> เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ใช้เวลาทำประมาณ3 วันเต็มๆ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> เอ้ย เป็น หนุ่มน้อยหน้ามนนะครับแต่เสียงตะลุง นะชื่อน้องเหรอ ชื่อน้อนไหม น้อน แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ พวกโมชั่นอะไรเงี้ย ตั้งชื่อน้อน ฮะข้าวปลาเสียงเหรออ๋อขอบคุณครับ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวน้อนกันดีกว่านะครับ <laughs> เราโชว์ตัวน้อนดีกว่านะครับ นี่ครับก็ใส่เสื้อมานี่นะครับนี่ขยับได้นะครับ ขยับได้ถึงขาเลยครับ ครับ นี่เรียกว่าอันนี้ก็จะขยับทั้งตัวเลยนะฮะ เป็นไงล่ะคุณนาย หลงรักเราใช่ไหม นะ มีตัวนี้ผ่านด้วยแหละ นะ ไอ้ผ่านเนี่ยคำว่าไงครับ <laughs> เฟซลิกมีการค้างแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคก็อาจจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะ เปลี่ยนจากตัวแม่หมอมา มีกี่คนละคนดูกี่คนละตอนนี้ เฮ้ยคนดูเยอะ เราจะ มี service พิเศษนะครับ ไปตามคนมาครับ <laughs> โอ้คนดูน้อยจัง แต่ไม่เป็นไรนะก็ช่างมันเถอะผมว่าไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่ามา test เฉยๆ มาพูดคุยกัน แล้ว ใครมีคำถามก็ พูดได้ มีการเข้ารอบด้วย <laughs> คือประเด็นคือถ้า ใช้ motion ที่แปลงร่างเนี่ยมันจะแปลงกลับไม่ได้ <laughs> เรายังไม่ได้ทำ ตะกี้มีคนดูตั้ง8คนมันเป็นกันหมดละ นั่งพูดคุยกันไปครับ อันนี้ก็จะมานั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะ เรียกว่าตัวนี้นี่ จะขยับได้ smooth มากกว่าปกตินะครับ ใช่ตอนรอมีคนต้อง8คน ก็บอกแล้ว2 ทุ่ม ยังไม่2 ทุ่มเลย พอ2 ทุ่มกดปุ๊บคนหายเลย ใช่ ถ้าคนน้อยก็ไม่แปลงร่างแล้ว ให้เวลา แป๊บหนึ่ง ดังนั้นเราระหว่างนี้เราพูดคุยก็ขอเชิญต้อนรับกับ staff ซังครับ staff ซัง staff ซังวันนี้หน่อยครับ เดี๋ยวผมจะเรียก staff มานะครับแป๊บหนึ่งนะ staff ซัง ฮัลโหล hi ออกกล้องหน่อยไหม staff สั่ง โอเคบอก นี่ครับขอเชิญพบกับ staff สั่งนะครับ ฟูดฟอร์ดฟูดฟอร์ดนี่ <laughs> staff สั่งทำไม หน้าเหมือนออฟเนาะ เดี๋ยวขอดูพุงสตาฟหน่อยครับ สตาฟสั่ง นี่ครับ ก็มีการแบบพุงกระเพื่อมด้วยนะสตาฟสั่งเรา อ่ะขอเชิญสตาฟสั่งกลับนะครับ เชิญครับกลับครับสตาฟสั่ง <laughs> ผมจะรอดกับสตาฟสั่งไหมเนี่ย <laughs> คืนห้าคืนห้า <laughs> คิดดิ <laughs> ผมว่า อยู่กับสตาฟนี้คงจะไม่ปลอดภัยนะ มีคนก็ไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ สงสัยจะ ต้องไปไลฟ์อีกรอบใน Facebook แล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวเรียกคนหน่อยนะครับ อาจจะทำให้สองที่มั้ง เอาแบบฮาๆไว้นะครับแค่เป็นตัวอย่าง นะ ว่า อะไรจอฟ้าทำไมจอฟ้าเหรอ <laughs> บอกสตาฟโมโหแล้วคนไม่มาดูเลย โอเคเอาสตาฟมายืนเป็นเพื่อนๆนะครับเป็นเพื่อนหน่อยนะฮะ ตอนนี้ สตาฟสั่งก็คือหาทื่อหาอยู่นะครับ พูดอะไรก็ไม่พูดนะฮะ <laughs> สตาฟสั่งมีโครงการตัวอื่นไหม นะ จะทำเอวเหรอ อ๋อ เหยื่อรายต่อไปก็อาจจะเป็นเอลนะครับ <laughs> ส่วนตอนนี้ผมก็อาจจะเป็นเหยื่อของสตาฟสั่งไปก่อน สตาฟสั่งออกกล้องไหม มาจัดมา หน่อยเดี๋ยว สตาฟสั่งนะ โอเคตอนนี้เราก็พูดคุยกับสตาฟสั่งไปก่อนนะ ผมก็จะให้เสียง ท่านสตาฟไปด้วยนะ เราก็สามารถที่จะซบสตาฟสั่งได้นะ เวลาเหงาๆนะครับ ซบสตาฟสั่ง <laughs> นะสตาฟคนเดียวไม่พอเหรอ อย่าเลยอย่ามีหลายคนเลยครับ แค่นี้ เจ้าของทำก็ เครื่องจะพังแล้วครับ เนี่ยมีการค้างเป็นระยะระยะ นะ เนี่ยแอบมีค้างเป็นระยะระยะด้วยนะ สตาฟเอากี่คนนี่ครับ ไม่พูด อ่ะสตาฟสั่งไปพักดีกว่านะ ไปตอนนี้ยังไม่ใช้งานนะสตาฟสั่งไปก่อนนะ เนี่ย คนหายไปหมด โอเคไม่เป็นไรครับเราก็ไลฟ์กันแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยว ไปเรียกแขกใน Facebook <laughs> นะ เก็บสตาฟครับ นะจะบินได้ไงไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเลยแค่สตาฟเป็นมนุษย์ออกคนหนึ่งเท่านั้นเอง ทำไมท่านต้องคิดลึกด้วย นะ ได้เวลาแล้วเหรอ ครบ10 นาทีแล้วครับก็ ผมมาไลฟ์แป๊บเดียวนะฮะ ถ้างั้นเราก็ ขอเชิญชมฉากสวิตนะครับ เอ๊ะ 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 ว้าว้า ว้า เรียบร้อยครับผมโดน สตาฟฉุดไปแล้วครับ นั่นนี้ กลายเป็นเมดแล้ว นี่ครับ ก็ครบ10 นาทีนะครับเราก็จะแปลงร่างกลายเป็นเมด สวัสดีครับ จำหนุ่มน้อยคนเดิมได้ไหมฮะตอนนี้ กลายเป็นเมดแล้วนะครับ บอกกันเลยว่าโดนจับแล้วก็ไม่สามารถแปลงกลับได้ โดนออฟเปลี่ยนชุด โดนอุ้มไปแล้ว โอเคอันนี้เรามาดู น้องสับน้องๆนะครับ สามารถขยับทั้งตัวนะครับนี่ กลายเป็นเมดไปแล้วนะครับ พวกนายจงดูพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ซะนะครับ เงียบเงียบเงียบ ตายแล้วเป็นเมดไปแล้ว เมื่อผมเป็นเมดแล้วนะครับ นี่ฮะก็สามารถขยับทั้งตัว โดนออกอยู่เวลาแล้วมีอาการค้างเล็กน้อยนะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวก็พูดคุยกันอีกแป๊บนึงนะเป็นการเทสโมเดลนะครับ ซ้ายขวานะครับ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ได้นะ ทำไม <laughs> ก็สามารถที่จะโหวตเสื้อผ้าให้น้องใส่ได้นะครับ ซึ่ง ช่วยตั้งชื่อให้หน่อยสินะครับ ช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะ ได้โปรด ตั้งชื่อให้หน่อยนะ ชื่ออะไรดีนะ โอเคในเมื่อ ผมทำตัวอย่างไว้ที่นี่นะครับเดี๋ยว เราย้ายไป Facebook กันดีกว่านะ สักพักนะครับเดี๋ยว ครบ15นาทีก่อนเดี๋ยวเราปิดไลฟ์นะครับ ทีนี้เราก็ มานั่งดูน้อง อันนี้ก็จะเป็นทั้งตัวนะครับ เรียกว่าขยับได้ทั้งตัวเนี่ยอันนี้ สตาฟซังออกอีกรอบไหม มาเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย เราซบกับสตาฟซัง เรามีสตาฟซังเป็นเพื่อน เข้ากล้องหน่อย มาสตาฟเนี่ย <laughs> ซบสตาฟซัง <laughs> เขินจังเลย ขอบคุณนะสำหรับชุดเมด โอเค รู้สึกจะเหม็นตัวสตาฟซังแล้วขอเชิญสตาฟซังกลับแล้วกันนะบ๊ายบาย ไปไป <laughs> เหม็นละเหม็นละ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับในการทำ VTuber จาก Live2D ด้วยตัวละครของท่านเองนะครับ สามารถติดต่อได้ทางทุกช่องทางนะครับทั้งแฟนเพจทั้งที่นี่หรือว่า ทั้งทางอีเมลนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับกับการเล่นเกมหรือว่า จัดตารางทำงานนะครับบ๊ายบาย